นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก soft power ที่เป็นหนึ่งในนโยบายหลักของภาครัฐ soft power ประกอบไปด้วยหลายด้านเลย และหนึ่งในนั้นก็คือ food ค่ะ หรืออาหารนั่นเอง วันนี้คิงจะพาทุกคนมาทำความรู้จัก soft powerด้านอาหารของจังหวัดยะลากันค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าอาหารในคลิปนี้เนี่ยขิงคัดมาให้ทุกคนแล้วค่ะ ว่าเป็นเมนูเด็ดเมนูดังของจังหวัดเลยจริงๆ เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยค่ะ เมนูนี้ชื่อว่ามัตตบะ หน้าตาอาจจะดูคล้ายโรตีนะคะ ก็คือจะใช้แป้งเดียวกับโรตีเลย แต่ข้างในเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไส้ไก่หรือไส้เนื้อ ทานคู่กับอาจาดหอมกลิ่นเครื่องเทศนิดหน่อย คือลงตัวมากทุกคน เมนูต่อไปเรียกได้ว่าใครมาจังหวัดยะลาก็ต้องเช็คอินกับเมนูจานนี้ค่ะ เป็นโรตีน้ำแกงค่ะที่ทำออกมาเหมือนสไตล์ฟิวชั่นหน่อยๆทำเป็นอาหาร breakfast ทานคู่กับไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอก บอกได้เลยว่าน่าทานมากๆ และเมนูต่อไปนึกถึงสามจังหวัดแน่นอนค่ะว่าต้องนึกถึงข้าวยำ ตัวขิงไม่ได้กินข้าวยำมานาน รู้สึกเลยค่ะว่าเป็นรสชาติที่คิดถึงมากๆ บีบมะนาวไปหน่อยนะทุกคนแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่น้ำบูดู อร่อย และปิดจบวันด้วยเครื่องดื่มที่เป็นเอกลักษณ์ของสามจังหวัดสุดๆ นั่นก็คือแต่อร้อนค่ะทุกคน ซื่อดะมาก แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะ เราก็พาทุกคนมาร้านที่เป็น soft power อีกหนึ่งร้านของจังหวัดยะลา เรียกได้ว่าใครมายะลาก็ต้องมาทานร้านนี้ นั่นก็คือร้านซุปบังแอค่ะ เขาจะขายเป็นซุปเนื้อซุปเครื่องในต่างๆ เรียกได้ว่าราคามิตรภาพ เจ้าของร้านน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยที่เด็ดคือปรุงซุปจานต่อจาน คือเฮ้ยเห็นแล้วอยากกินอีกเลยอะทุกคน ส่วนใหญ่คนที่นี่นะคะ เขาก็จะมานั่งทานกันตอนเที่ยงตอนบ่าย ทานซุปร้อนๆกับข้าวไข่เจียวเนี่ยทุกคนฟินสุดๆ และนี่แหละค่ะ คือวัฒนธรรม คือ soft power คือวิถีชีวิตของชาวจังหวัดยะลา ใครมายะลาอย่าลืมนะคะ มาลองทานร้านเหล่านี้ แล้วคุณจะติดใจหรือจะเผลอใจหลงรักจังหวัดยะลาโดยไม่รู้ตัวเลยแหละ